การล็อกน้ำไว้กับผิวไม่ให้มันระเหยออกไปเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้เก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในผิวเราได้จริงๆนะคะ สวัสดีค่ะพบกับ D-Skin Channel อีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเรารู้แล้วว่าทำยังไงถึงจะเป็นการเติมน้ำให้ผิวนะคะ ผิวเราก็อิ่มฟูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เติมเสร็จแล้วเนี่ยต้องอย่าลืมล็อกน้ำไว้กับผิวนะคะ หลายคนเนี่ยบอกดิวว่าหนูใช้เซรั่มประมาณ เจ็ดแปด ตัวค่ะพี่พอดิวถามว่าเอ้ยแล้วหนูใช้มอยเจอไรเซอร์ปิดหรือเปล่าคะก็บอกว่าเออไม่ได้ใช้ค่ะ คือไม่ได้นะคะมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะคำว่า hydration กับ moisturizing หรือว่า moisturizer เนี่ยมันต่างกันนะคะ การล็อกน้ำไว้กับผิวไม่ให้มันระเหยออกไปเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่จะทำให้เก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในผิวเราได้จริงๆนะคะ ทีนี้มีส่วนผสมอะไรหรอที่จะช่วยในเรื่องของ moisturizing moisturizer นะคะอ่ะมีกลุ่มที่เราเรียกว่า emollients นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยตัวเด่นๆเนี่ยนะคะก็คือพวก ceramide เราเคยได้ยิน ceramide ใช่ไหมล่ะ squalane นะคะแล้วก็พวกซิลิโคนนะคะ จะเล่าให้ฟังก่อนว่า emollient เนี่ยมันเหมือนว่าสมมติผิวเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แบบโดนทำร้ายมาเยอะ แล้วต่อไปเนี่ยถ้าเราเติมพวกกลุ่ม ceramide เข้าไปเนี่ยนะคะ ผิวแล้วมันก็จะเรียบลื่นขึ้นนะคะ ceramide หรือว่าตัวที่เป็น emollient เนี่ยมีหน้าที่ในการเรื่องของการ soothing ผิว ในการทำให้ผิวนุ่ม ในการทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ นี่คือหน้าที่ของ emollient เขานะคะ ceramide เนี่ยเป็นตัวที่ดิวชอบมาก และดิวก็คิดว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยทุกคนละกันควรจะใช้นะคะ เพราะว่า ceramide มันเหมือนปูนค่ะ ปูนของโครงสร้างผิวที่จะดึงโครงสร้างผิวให้มันอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ แต่อันนี้เป็นกระบวนการที่เกิดกับผิวชั้นนอกนะ คือถ้าสมมติว่าผิวเรามันแบบว่าเออเหี่ยวเหี่ยวดูไม่สดใสแบบหมองๆอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเนี่ยเพราะผิวเรามันไม่แบบไม่เรียบอะใช่ไหมการที่ ceramide เนี่ยมันเนี่ยเป็นปูนที่แข็งแรงคือไปช่วยดึงโครงสร้างของผิวเราขึ้นมาเนี่ยนะคะ ผิวเรามันก็จะเรียบเนียนแล้วก็ดูสดใสยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่มี ceramide จะบอกว่ามีเยอะมากในตลาดคือมีเยอะแยะมากมายนะคะ อันที่เด่นมากๆแล้วเขาก็บอกว่าใช้ ceramide เนี่ยเป็นตัวชูโรงก็คือ CeraVe ซึ่ง CeraVe เนี่ยก็หาได้ตาม Boots Watsons คือ drugstore ทั่วไป แล้วดีมากๆเลยนะ คือดิวก็ชอบใช้ CeraVe มากนะคะ ตัว facial moisturizer ของเขาเนี่ยดีเลยนะคะสำหรับคนผิวมันผิวผสมเนี่ยดิวว่าตัวเนี่ยใช้ได้นะคะ ไม่มันจนเกินไป ต่อมาเนี่ยมีแบรนด์ไทยอันหนึ่งที่น่ารักมาก แต่ว่าอาจจะเหมาะกับคนผิวแห้งหน่อยนะคะ ก็คือ Ceracare Cream นะคะจาก Edible ตัวเนี้ย ceramide ก็แน่นสุดๆนะคะ เราอะชอบใช้ตัวเนี้ยเป็นครีมตอนกลางคืนนะ เรารู้สึกว่าเออตื่นมาแล้วหน้ามัน balance มันชุ่มจริงๆนะคะ ต่อไปเนี่ยส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่เป็น emollient เหมือนกันนะคะ ก็คือ squalane ค่ะ squalane เนี่ยเราก็ชอบนะ คือจะบอกว่าจริงๆ squalane เนี่ยมันเป็นส่วนผสมที่เรียกว่าเป็นส่วนประกอบที่มีในผิวเราอยู่แล้วแหละในชั้นไขมันของผิวเรานะคะ แต่พอเราแก่ลงเนี่ยนะอะไรมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ squalane มันก็ลดลงด้วยนะคะ นี่ก็เลยกลายเป็นว่าทำไมเนี่ยพอเราอายุเยอะขึ้นหน้ามันก็บอกว่ารู้สึกว่าจะแห้งลงนะคะ เพราะ squalane เนี่ยมันก็ผลิตมาน้อยลง ดังนั้นการเติม squalane เข้าไปเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเนี่ยกลับมาสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะ เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มี squalane ก็มีค่อนข้างเยอะมากมายในตลาดนะคะ Biossance เองนะ ซึ่งแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ที่แบบต้องจับตามองเลยดิวชอบมาก แล้วก็หลาย ๆ ตัวเนี่ยส่วนผสมคือดีจริง ๆ นะคะ ตอนนี้ก็เข้า Sephora ในประเทศไทยแล้วนะคะ ก็เดินไปตามกันได้นะจ๊ะ ต่อมาเนี่ยก็มีครีมหลาย ๆ ตัวนะที่เราอาจจะไม่ได้บอกว่าดูแล้วเอ๊ะใช้ squalane หรือเปล่า แต่พอไปพลิกหลังกล่องดูนะคะ จะรู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาใช้ squalane อยู่นะ คือมันก็มีพวก Curel นะคะ ตัว Intensive Moisture Moisture Cream ของเขาที่ค่อนข้างดังนะ ตัวเนี้ยก็หาตามวัตสันได้ มีทั้ง squalane นะคะ ทั้ง ceramide แล้วก็เป็น moisture ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ของตัว Biossance เองนะคะ เขาจะมีตัวที่เรียกว่าเอ่อ Repair Cream ซึ่งมีตัวโอเมก้าแล้วก็มีตัว squalane นะคะ โอเมก้าก็คือ fatty acid หรือว่ากรดไขมันที่ดีกับผิวเรานั่นเองนะคะ นี่แหละผลิตภัณฑ์ที่เป็น moisturizer ที่ยกตัวอย่างว่านี่คือ moisturizer ที่ดีแล้วก็เติม emollient ให้กับผิวเรานะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นขั้นกว่าของ emollient คือมันมีส่วนผสมหนึ่งที่ล็อกความชุ่มชื่นแบบว่าเรียกว่าซีลผิวเราไปเลยอะ่ะ มันล็อกแน่ๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า occlusive นะคะ ซึ่งส่วนผสมที่เป็น occlusive เนี่ยนะคะ เช่นผลิตภัณฑ์จากพวกปิโตรเลียมต่างๆนะคะ บางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยอะไรคือ occlusive หรอ บ้านทุกคนนะคะอาจจะมีตัวนี้อยู่นะคะ อย่างเช่น Vaseline นะคะ พวกนี้ก็คือพวก Vaseline Mineral Oil นะคะ เนี่ยคือ occlusive ชั้นดีเลยนะคะ จะบอกว่าเวลาเราเราคงไม่ใช้ Vaseline มาทาหน้าเราเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ไหวหรือเปล่า หรือว่าจะทำให้เกิดการอุดตันได้หรือเปล่านะคะ จริงๆอะแนวโน้มการอุดตันสำหรับกลุ่ม occlusive เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีนะคะ มีจริงๆ แต่ว่าถ้าบางทีเนี่ยเราไปอากาศหนาวมากๆ หรือว่า แบบเราเอาให้อยากให้ล็อกน้ำสุดๆจริงๆนะดิวเคยใช้แวสลีนเนี่ยทาหน้านะคะ ตอนอากาศแบบติดลบเก้าลบสิบห้านะดิวบอกเลยว่าช่วงนั้นมันก็ไหวนะแล้วก็ไม่ได้แบบว่าเกิดการอุดตันอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าหน้าเรามันก็คงจะไม่ไหวจริงๆ มันต้องการแบบ occlusive นะคะ คือ humectant หรือว่า emollient มันก็อาจจะไม่พอนะคะ แต่ไม่ได้แนะนำให้ใช้แวสลีนทาหน้าทุกวันนะคะ แต่อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะล็อกความชุ่มชื้นได้จริงๆ ถามว่ามี occlusive อะไรไหมที่เราเนี่ยสามารถที่จะใช้กับหน้าได้ทุกวันทุกวันนะคะ ก็เช่นอย่างพวก Oil ต่างๆนะคะ คือมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสกินแคร์ที่เป็น oil ใช่ไหมล่ะ อย่างเช่นมันน้ำมันเมล็ดละหุ่ง ตัว olive oil ที่สกัดดีๆนะคะ ไม่ใช่ olive oil ที่เราผัดทอดไข่นะคะ อันนั้นไม่ได้นะคะ การสกัดมันไม่เหมือนกับ olive oil ที่ใช้ในสกินแคร์นะคะ argan oil เองนะคะ หรือว่า prickly pear นะคะ seed oil พวกนี้คือน้ำมันที่ดีที่สามารถที่จะเอามาทาลงบนผิวได้นะคะ แล้วก็เป็น occlusive ชั้นดีที่ทำให้ seal ทุกอย่างเนี่ยไว้กับหน้าเรา แล้วก็เก็บความชุ่มชื้นไว้ได้นานจริงๆค่ะ อ่ะ นี่แหละนะคะ อย่าลืมว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยสำคัญไม่แพ้กับพวกเซรั่มต่างๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลือกมอยเจอไรเซอร์ที่ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าต้องมี emollient แล้วก็ถ้ามีผลิตเอ่อมีพวก oil พวก occlusive อะไรพวกนี้ล็อกไปด้วยสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ อันนี้ก็จะทำให้ผิวคุณเนี่ยสมดุลแล้วก็balance มากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยนะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ สกินแคร์อันหนึ่งที่ถ้าคนไม่ใช้ดิวจะบอกเลยว่าการที่เราลงผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายเนี่ยนะ มันเหมือนจะแทบจะเป็นศูนย์เลยอะดังนั้นรอบหน้ามาติดตามกันว่าสิ่งนี้คือสกินแคร์ที่ดิวถือว่าสำคัญที่สุดมันคืออะไรค่ะ วันนี้ดิวไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ